บทที่ เจ็ด ความทรงจำอันแสนมีค่าในอดีต อาคาริจัง มาเล่นกันเถอะ ทำเสร็จแล้วเหรอ เอามาดูสิ คณิตศาสตร์ง่ายนิดเดียว ดูสิ ดูสิ <laughs> เร็วเกิน ทำถูกสักข้อไหมเนี่ย รอหน่อยละกันนะ ใกล้เสร็จแล้วล่ะ ระหว่างนี้ก็คิดไปแล้วกันว่าอยากทำอะไรน่ะ เราไปเดินที่สวนหรือเล่นเกมดีไหม ได้สิ โอเค อืม อาคาริจัง หืม ฉันอยากจูบเธอ ฮะ ไม่ไม่ได้นะ อย่าล้อกันเล่นแบบนี้สิ งั้นถ้าพวกเราจริงจังก็ไม่เป็นไรสินะ เอ๊ะ ถ้างั้นก็มาเป็นแฟนกันนะ เอ๊ะ แฟน อือสบายมาก ก็ฉันรักเธออยู่แล้วนี่ ฉันก็รักเธอเหมือนกัน แต่ว่า ถ้างั้นก็ตกลงตามนี้สินะ เอออืม อืม จูบไปซะแล้ว <laughs> นั่นจูบแรกเลยนะ ไม่ได้จะจูบที่แก้มหรอกเหรอ ฮีนะ หืม เธอขโมยจูบแรกฉันไป แล้วก็เป็นแฟนฉันแล้ว ถ้าเธอทิ้งฉันหรือนอกใจกันแล้วก็ ฉันจะไม่ให้อภัยไปทั้งชีวิตเลย หืม เธอก็รู้ว่าฉันไม่ทำแบบนั้นหรอกนะ <laughs> นั่นสินะ หืม เออ มีอะไรเหรอคะ เปล่านี่ ไม่คิดว่าเธอจะลืมไปเลยแบบนี้นะ รับผิดชอบการกระทำของตัวเองมาเลยนะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมกันนะคะ ตอนนี้ก็จบไปแล้วอีกตอนหนึ่งนะคะ อย่าลืมไปติดตามต้นฉบับที่เขาแปลกันด้วยนะคะ ไปให้กำลังใจกันเยอะๆนะคะ แต่จะว่าไปก็ไม่เคยพูดเลย ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ก็ดีค่ะ